วันนี้นะคะเราจะมาแจกกระถางอีกแล้วนะคะ ครั้งที่ 7 นะคะ นี่วันนี้เราจะแจกไปที่โรงเรียนบ้านอะไรจังหวัดศรีสะเกษนะคะ นี่เป็นกระถางนะคะไซส์25x 35นะจ๊ะ ใครนะคะที่สนใจนะคะอยากจะเข้าร่วมโครงการกับเรานะคะ ทักมาที่เพจของเราก็ได้นะคะ แล้วก็ทักมาที่แชทได้เลยนะคะ นี่เดี๋ยววอขึ้นไว้ให้นะคะ อยู่ด้านล่างนะคะ โรงเรียนนะคะ โรงเรียนที่ขาดแคลนขาดแคลนจริงๆนะวอขอแบบขาดแคลนจริงๆนะ แบบว่าไม่มีงบเลยอะไรเงี้ย พื้นที่ห่างไกลตชด ศูนย์การเรียนรู้ต่างๆนะคะ หรือว่าศูนย์คนพิการนี่ได้เป็นกลุ่มแม่บ้านเนาะที่ตกงานยากจนจริง ๆ ขาดแคลนจริง ๆ ถ้ายังไงนะคะ ถ้าสนใจนะคะ เดี๋ยวติดต่อวอมาได้นะ โครงการนี้นะคะยังมีอยู่ตลอดตลอดนะคะ เพราะว่าพี่วินนะมีเจตนาอยากจะให้ตลอดนะคะ เดือนละ2ใบ โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ